เฮ้ยเราเป็นคนหล่อ
เออ
ท่าอะไรท่าก่อนท่า
เจมีไนน์กล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองสามโอเค กล้องนี้เลยครับ
Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะลูก
สวัสดี สวัสดีครับป๊า
มาแล้ว
มาแล้วมาล่าสุด
ออมมาได้ไหม ออมมาไหม
ออมม่าเลยเหรอ ออมม่า
เนี่ยนี่ตอบแล้วลูก อาจจะไม่ได้หา
ครับผม
เข้าวงการวงสวิงกอล์ฟมาสักพักแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้กับวงสวิงของเรา
ดีครับดีดีดีก็แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ครับไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่เพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ต
อืม อืม
แต่ว่าก็หวังว่าจะมีอยู่ในตัวอยู่ครับผม
อ่า
ใช่ครั้งนี้จะเป็นรอบ final ก็ ตั้งใจเล่นครับผม
เราเตรียมตัวมายังไงกับรอบ final ครั้งนี้
เตรียมตัวเตรียมใจครับผมแต่ไม่ค่อยได้เตรียมวงสวิงมาเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เผือกแผกแบกครับ
อ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกรอบเหรอไม่ได้มาซ้อมเกี่ยวกอล์ฟเลย
ช่วงนี้ผมซ้อมคอนเสิร์ตไงไม่ค่อยได้มาตีเท่าไหร่ครับ
แต่เมื่อก่อนตอนนี้เราก็มีเป้าหมายอยู่เรื่องการเล่นกอล์ฟที่ว่าอยากจะขยับ step อันนี้มาเรื่อย
คือตอนแรกอ่ะผมก็เล่นเพราะว่าผมข้อเท้าพลิกใช่ไหม
ๆอ่า
ก็เลยมาเล่นแล้วก็คิดว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ข้อเท้าดีแต่ว่าพอเล่นเล่นไปแล้วได้งาน
เออ อ่า
ก็เลยจะตั้งใจเล่นขึ้นมาครับผมก็ทุก
อ่า
แต่ก่อนก็จะเล่นประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยให้มันติดตัวบ้างเพราะเราไม่ได้เรียนกับโปรไงเราไปออกรอบก็ให้มันติดตัวอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
แล้วให้พี่ๆที่ไปออกรอบด้วยให้เขาสอนอะไรเงี้ย
อืม
อะไรครับ
อยากไปเจอ pro
เป็นโปรเลยเหรอ
เออใช่เราต้องมา turn pro แล้วเจมส์
โห เอาเล่นเป็นสายกอล์ฟไลฟ์สไตล์ดีกว่าครับ
อ่
ใช่
คือ
า
ใช่
ไม่ได้คิดว่าจะไปจริงจังเป็นสายอาชีพขนาดนั้น
จัง
อ๋อไม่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 
เพราะหน่วยก้านเราก็ดูได้
จริงจังเออเนินหน่วยก้านคือแบบดูเป็น
แววมีนะแวว
ผมแววอะครับ
เออ มีแววดูแล้วอ่ะ
มาแค่แววแหละครับ
ถ้าให้คะแนนเพลงตอนนี้เป็นระดับไหน
ตอนนี้เหรออ่ะถ้า10คือระดับโปร
อ่า
หนึ่งคือระดับไม่เป็นเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า เรา
อยู่ระดับห้าหกแล้วกันครับ
เนี่ย step ขยับมาจากวันแรกแล้วนะ
มาแล้ว
อันนั้นคือวงสวิงเหรอ
ปีเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้ตีตีเบสบอลครับ
อ่า
พูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตซ้อมคอนเสิร์ตมาแล้วเป็นไงฟังคอนเสิร์ตครั้งนี้พร้อมไปถึงขนาดไหนละ
ครับ โอ้ยตอนนี้ก็โอ้ยเริ่มซ้อมแล้วครับผมก็ซ้อม ไปได้ประมาณ60%แล้วครับ
อืม
ใช่ก็เริ่มได้มีการซ้อมเต้นหลายๆเพลงมากขึ้นครับผมแล้วก็
อืม
ได้เข้าซ้อมกับ guest แล้วบ้างครับผมได้ซ้อมกับวงด้วยครับได้ซ้อมเครื่องดนตรีด้วยนู่นนี่นั่นด้วยครับ
อืม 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 ตอนนี้ใช้คำว่าซ้อมเต้นเลย
ใช่ใช่ครับ
คือแสดงว่า step เยอะคอนเสิร์ตครั้งนี้
คอนเสิร์ตอันนี้ผมเต้นเยอะที่สุดที่ผมเคยเต้นมาแล้ว
อ่า
คือผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการเต้นเท่าไหร่ผมรู้สึกผมเต้นไม่ค่อยเป็นแต่
เออใช่
เออ
เออ
ว่า ก็คอนที่มันผ่านมาผมจะเลี่ยงด้วยการร้องเพลงแทน
อ่า
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่า คอนนี้ก็รู้สึกว่าเออเราอยากลองทำโชว์ดู
อ่
เออ
อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูก็เลย
า
มีเต้นเยอะขึ้นครับผม
อืม
ก็เลยค้นพบว่าเป็น main dance ได้ละ
แย่
คือ เป็น main dance ไม่นะ
เออ
เอาละ
<laughs> คือโฟร์ทอ่ะเขาจะชอบเต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเออโฟร์ทก็เป็นสาย
เออ
dance อยู่แล้วแล้ว เขาแบบอยากเต้นกับผมด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเออก็ได้เดี๋ยวเต้นด้วยก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยเต้น
อ่า
แล้วติดใจไหมคะหลังจากที่ได้ซุ่มซ้อมเนี่ยหลายๆเพลง
ด้วย โอ้คราวนี้เรามาเป็นสาย เรียกว่าอะไร โอ้สาย international กัน
อ่า
ใช่ก็จะมีเพลง ที่ไม่ใช่เพลงไทยเยอะครับผม
เอา
โคเรียไหมคะหรือยังไงทางตะวันตก
เขาเรีย ก็มี
เออ
เออ
เย่
ตะวันออกก็มี
เย่안녕하세요
อ่า
감사합니다
เออไออยากการเลือกเพลงนี้ยังไงระหว่างโค้ชกับเจมีไนน์เลือกกันยังไงสำหรับเพลงต่างประเทศ
โอ้ก็เลือกเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะคือ เราจะเลือกกันตามความชอบของตัวเองแล้วกัน ช่วงเทรนด์ตอนนั้นมาเพลงอะไร
อ่า
ช่วงนี้เป็นเทรนด์เพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะเออเก็บข้อมูลเอาไป สืบหลักฐานได้ว่าเราจะเล่นเพลงอะไรกันในคอนเสิร์ตเพราะว่าเราจะเลือก
อืมอืม
ตามเพลงที่มีเทรนด์อยู่ในช่วงนี้คนจะได้ร้องได้เยอะๆครับผม
อ่า งั้นแสดงไม่ซ้ำกับคอนก่อนหน้าแน่นอนสำหรับเพลงนะ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้าง
<laughs> มีบ้าง
แสดงว่าต้องจำท่าใหม่แสดงว่าต้องจำท่าใหม่
โอ้ โหคอน GMM แค่เดือนนี้ก็มีไป3คอนแล้ว
เออ
ก็มีซ้ำบ้างครับแต่น้อยน้อยเพลงสองเพลงไม่เกินครับผม
เออ
อย่างคนก็คาดหวังเราก็เวลาทุกครั้งที่เราทำโชว์ด้วยกันกับโฟร์
เออ เออใช่
มันจะมีบาร์สูงคนก็บอกแล้วครั้งนี้มันจะยังไงมันจะสุดที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันไหมคะ
อ๋อก็กดดันครับผม <laughs> ก็กดดันเพราะว่าเรียกว่าอะไรเราก็อยากทำให้ คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตที่เราทำเป็นคอนเสิร์ตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ ทำให้ไม่เหมือนเดิม
อืม
เรื่อยๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่challenge ผมกับโฟร์ทแล้วก็ทีมงานหลายๆคนมากๆเพราะว่าเราก็ทำคอนเสิร์ตมาแบบอ่ะเราก็มี My Turn แล้วมี Run the World แล้วอันนี้มาเป็น Awake อีกแล้วก็เราก็รู้สึกเราแบบโชว์ความสามารถเราทุกอย่างแล้วเพราะว่าพอแรกๆเราก็รู้สึกเออเราอยากทำให้คนเห็นว่าเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราไม่ทันคิดไงว่าเราจะมีโอกาส
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ที่มาทางนี้ครับ ก็นั่นแหละครับก็พยายามหาอะไรใหม่ๆมาอีกครับผมตอนนั้นคิดว่าสุดแค่ไหนแล้วก็จะสุดกว่าเดิมครับผม
เออ
ๆอ่า
ใช่ก็จะหาอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆครับผม
ใช่
เดาถูก
เออ
แฟนๆเดาอะไรมาบ้างอ่ะผมไม่แน่ใจ Bad Shorty เหรอ ไม่รู้
อ่า
นั่นแน่
อ่า
ไม่ได้เลยผมหรอก ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เออมี
แต่แขกเซอร์ไพรส์แต่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อะไรครับ เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์อยู่
มีกี่เกเยอะเออเยอะไหมอยากรู้เยอะไหม
guest เยอะไหม guest เยอะไหม
guest เยอะไหมเหรอ
ของผม
แป๊บนึงนะ
หนึ่ง เออ
เอ่ยชื่อมาเดี๋ยวพี่ช่วยนับ
วัน10
เกือบ30คน
โอ้โห
20ต้นๆเอ้ย20 24 25 ประมาณนี้
อันนี้เป็น festival เหรอ
feel มันต้องคิดว่าเป็นวง T-Pop มาวงนึงก็10แล้วไง
ไม่รู้อาจจะมาเป็นศิลปินเดี่ยว24 25คนก็ได้
อ่า
ใครไม่รู้
เออคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ใช่ ใช่อาจจะมาแบบ เรียกว่าอะไรเป็น girl group หรือเป็นบอยแบนด์ที่คนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการรวมตัวของใครบางคนก็ได้เออ
อ๋อ เราจะมีเพลงใหม่ด้วยกับโฟร์ทสำหรับครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็ เพลงจะชื่อว่าเรียกว่ารัก ได้ ไหมครับ
เพลงเรานะ
เออใช่เพลงชื่อว่าเรียกว่ารักได้ไหมครับ
เรียกว่ารัก
ใช่ก็จะเป็นเพลงคู่ของผมกับโฟร์เนี่ยครับผมก็เป็นศิลปินดูโอครับ
เออ
อันนี้เป็นเพลงคู่เพลงซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วที่ร้องคู่กันมาใช่ไหมนะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น ถ้าเป็นซิงเกิลที่ปล่อย Official จะเป็นซิงเกิลที่2ครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเคยร้องด้วยกันมาแล้วก็จะมีแบบพวก OST อะไรพวกนี้แต่มันไม่ได้นับเป็นซิงเกิลครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่ารักได้ไหมครับผมเป็นซิงเกิลคู่
เนี่ยเป็นไง อืม
เป็นซิงเกิลคู่ ที่2ครับผมใช่ใช่ใช่
อ่า มาอย่างไงฮะคอนเซ็ปต์ของมันที่ถึงใช้
โปสเตอร์ออกไปแล้วผมเป็นบรรณารักษ์ครับผม
อ่า
พูดได้ไหม
เป็นบรรณารักษ์ได้
ผมเป็นบรรณารักษ์ครับผมที่โฟร์ทเป็นโฟร์ทเป็นคนที่อยากเข้ามาอ่านหนังสือ
เออ เออ
โฟร์ทเป็นคนเข้ามาอ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยหนังสือนี้มันน่าอ่านจังเลย
เออ
เราก็เลยแบบไปแนะนำว่าอันนั้นนั่นนี่มันยังไง แล้วโฟร์ทก็โอ้อันนี้นะชอบอันนี้นะอ๋อไม่ได้ชอบหนังสือ ชอบบรรณารักษ์ เป็นไง
เธอเล่าหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะเหรอก็ feel นั้นแหละมันเป็นเพลงรักไงใช่ใช่ก็เออใช่ใช่ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจมากๆครับผมแล้วก็
กับ feel นั้น feel รัก เออ อืม
จะร้องครั้งแรกที่คอนเสิร์ตเลย
ครั้งนี้เลย
ใช่ร้องไลฟ์ครั้งแรกที่คอนเสิร์ตจะไม่ร้องที่ไหนแน่นอน
คือจะปล่อยวันที่คอนเสิร์ตเลยไม่ได้ปล่อยก่อนหน้านี้
ปล่อยวันที่19ครับ
เอาปล่อยแล้วปล่อยก่อน
ใช่ปล่อยวันที่19แต่ว่าจะร้องแบบไลฟ์แบบสดๆ
live performance ที่คอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
ใช่ใช่ที่คอนเสิร์ตครั้งแรก
อ่ะโอเคขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณ
ับ
ถ่ายรูปก่อนนะลูก
ครับ ไม่ให้ครับ
โอ้ยใจร้ายจังเลย โอเคค่ะ